หนูพูดดังหน่อยนะ พี่สั่งอะไรพี่สั่งอะไร แฟนคลับคะขอเบาเสียงนิดนึงนะคะ ขอน้องสัมภาษณ์สี่นาทีเนาะขอบคุณค่ะ มาเลยลูกมา
ครับ
พร้อมนะทุกคนโอเคไปค่ะวันนี้ค่ะ
อ่าวันนี้
ครับ
เดินแบบครั้งแรกเลย
อะไรนะครับ
เป็นการเดินแบบครั้งแรกเลย
ถูกต้องครับเป็นการเดินแบบครั้งแรกครับตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าผมมีผู้เชี่ยวชาญคนนี้เขาเคยเดินแบบมาก่อนเขาสอนผม
เออ คำแนะนำยังไงบ้างคะโค้ชขาให้คำแนะนำยังไง
อะไรครับ
ให้คำแนะนำเจมีไนน์ยังไง
ให้คำแนะนำ
อ๋อ ไม่ได้เชี่ยวชาญครับ
บ้างผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
<laughs> อย่าเข้าใจผิดครับ ก็บอกเจมีไนน์ว่าเดินยังไงก็ได้ เพราะว่าเจมีไนน์หล่ออยู่แล้ว
เออ
โอ้โห เกินไป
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 เกินไปไหม
<laughs>
เป็นไงบ้างคะวันนี้ชุดอันไหนถูกใจบ้าง
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เลือกชุดไปแล้วไหนถูกใจยังไงบ้าง
ชุดที่ผมเลือกให้โฟร์ทเนี่ยผมชอบนะจริงๆชุดที่เขาเลือกให้ผมนี่สีสันก็เอ่อเรียกว่าสะดุดตาของหลายคนเหมือนกันนะ
ใช่
สีชมพูกับสีเขียวใช่ก็เป็น combination ที่ผมไม่เคยใส่มาก่อนแต่ผมจะลองใส่ดูครับ
แต่แต่ละคนก็รู้ใจกันอยู่พอสมควรเนาะ
อือฮึ
ครับผม
ว่าใครชอบอะไร
ที่มันสวยทุกตัวครับ สวยทุกตัวจริงๆ
กับแบรนด์นี้เห็นบอกว่าเราเป็นเหมือนแบบแฟนแฟนอยู่แล้วเคยใส่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เออก็ด้วยความที่ผมชอบเล่นกีฬาทางน้ำด้วยแหละผมเล่นอยู่แล้วแล้วผมก็มีใส่เป็นแบบชุดว่ายน้ำของ Body Glove อยู่แล้วก็เป็น wetsuit อะครับตอนตอนที่ไปเอ่อดำน้ำใช่มีเคยใส่อยู่แล้วครับ
โค้ชนะคะ
ครับ ก็เหมือนกันครับ เวลาเห็นเจมีไนน์ใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าซื้อที่ไหนจะไปซื้อตาม <laughs>
อ่ะซื้อตามซื้อตาม อ่ะให้ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะ
ครับ
ต่อบริ
มาช็อปกัน
อ่ะ
ครับ ก็ฝาก Body Glove ด้วยนะครับ มีชุดให้เลือกซื้อมากมายหลายหลากเลยครับ มีทั้งชุดสวยๆ มีทั้งชุดว่ายน้ำ มีทั้งชุดทำกิจกรรมทางน้ำ แล้วก็ชุดที่ใส่แบบ everyday look แบบพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ชุดใส่สบายไม่ร้อนครับ
อ่ะ เมื่อกี้เห็นว่าแฟน
เมื่อกี้บนเวทีค่ะพรุ่งนี้จะเปิดกล้องแฟนผมคือ
ครับ ใช่
ใช่ฮะ
เออ
เป็น Our Sky ครับ Our Sky สอง
ใช่ครับ เราจะจะได้คิดถึงคิดถึงบรรยากาศที่ไปทำเขาเรียกว่าอะไรไปถ่ายละครร่วมกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากครับ
จะเปิดกล้องพรุ่งนี้
เดี๋ยวกลับไปอ่านบทอีกทีหนึ่ง
<laughs> อ่านยัง
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านแล้วเหรอมีอะไรแบบอยาก spoil แฟนๆหน่อยไหม
ก็คือ Vice เอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
Vice
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ่ะเดี๋ยวหลุด
ความความปุ๊กปิ๊กน่ารักมันยังมีมากกว่าเดิมไหมคะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วมันจะมีอยู่แล้วมันจะมีมากกว่าเดิมจะมีอะไรที่ทุกคนแปลกตากันครับบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
มากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
มีกี่ตอน
อะไรนะครับ
มันจะมีตอน
มีสองตอนครับ
มีสองตอนครับ
เป็นเหมือนตอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันเป็น Our Sky นี่จะเป็นรวมทั้งหมดแปดเรื่องครับทั้งหมดเป็นภาคต่อของเรื่องต่างๆอย่างเช่น
อ๋อเรามารวมกัน
ใช่มีแค่เพื่อนกับเพื่อนมีอ่า Vice Versa อะไรเงี้ยแล้วมีอีกแปดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าสนุกต้องรอติดตาม
เรื่องของเราจะต้องสู้เรื่องอื่นๆได้ใช่ไหมคะสำหรับ
โอ้
แน่นอนไหม
มันสนุกคนละแบบครับอย่าสู้กันเลยดีกว่า
สนุกคนละแบบ <laughs> อย่าสู้มัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้
เดี๋ยวนะ <laughs> เขารุ่นใหญ่กันหมด
ไม่สิของเราต้อง
เราเด็กสุด
ของเราอ๋อรุ่นเล็ก
<laughs> เขาเราถ่อมตัวดีกว่า
เราเราเด็กสุด
ใช่เราเด็กสุด
อย่าเลย
อ่าเขาเรียกว่าสนุกคนละแบบดีกว่า
อ่าอ่าของเราจะมีดนตรีมาให้ทุกคนฟังกันแน่นอนครับ ใช่
ตื่นเต้นไหมคะเห็นบอกว่าแบบว่าห่างไปนานกับได้กลับมาเจอเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึงในกองอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อ่าที่จริงไม่ห่างเวลาหรอก <laughs> ก็อยู่ๆกันเลยแหละครับเพิ่งจบคอนเสิร์ตไปก็แต่ว่าไม่ได้ถ่ายด้วยกันนานแล้วครับไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายละครถ่ายซีรีส์ด้วยกันนาน
ไม่เอา เจอเจอกันบ่อย อืม บรรยากาศในกองใช่คิดถึงครับ
ถึงพี่ๆทีมงานครับพี่ๆทีมงาน
ล่าสุดไป outing มาเป็นไงบ้าง
ล่าสุดไป outing มา ใช่ครับ เมื่อกี้ร้องก็เสียงหายอยู่เหมือนกันครับ
พอพอ outing ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่า outing ไปตะโกนไปแหกปากที่นั่นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสนุกครับสนุกตอนนั้นอะไรยิ้มอะไร
เปล่าเปล่าเปล่ายิ้มให้แฟนคลับไงมันมีปัญหาอะไร
อะไร อ๋อ อ่ะคุณคุณมีอะไรอยากเล่าเรื่อง outing ไหม
ไหน
โอ้โห
outing เราเราแต่งตัวเป็นอะไร
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
เออทำไมเนี่ยเล่าเล่าความสนุกเอ
เฮ้ย
<laughs>
อเล่าความสนุกให้พี่ฟังหน่อยว่ามันสนุกกันขนาดไหน
เดี๋ยว
ฮะ
เสียงถึงหายไป
ตามไปดูในทวิตเตอร์ครับมีหลุดหลุด
ทวิตเตอร์เต็มเต็มเต็มไปหมด
พี่มาร์กเนี่ยบอกเลยตัวตึงมากๆ
อืม
พี่มาร์กเนี่ยโอ้โหผมไม่คิดว่าเขาจะหลุดเขาจะเขาเรียกว่าอะไรขนาดนั้น
กอลัมน์
เขาแต่งตัวเป็นกอลัมน์แล้วน่ากลัวมากผมจำเขาไม่ได้เลยตอนผมเจอเขาจริงๆมีเรื่องราวมากมายครับขยับไปข้างล่างโอเครู้เลยครับ
<laughs> เอ้ย
ใครตัวตึงที่สุด
พี่มาร์คครับ
ให้พี่มาร์ค
ครับ
โฟกัสพี่มาร์กเลย
พี่มาร์คนี่ถือว่า เอ็ม วี พี ทั้งสองวันที่เราไปเลย แบบเออตอนกลางคืนนี่เขาเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งนักร้อง เป็นทั้งกอลัมน์เป็นเป็นทุกอย่างให้เราแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่
ใช่ แต่ว่าเราก็แต่งตัวเป็นบางระจันมาเป็นแก๊งแฟนผมเป็นบางระจันแต่ว่าพี่มาร์คเนี่ยเขาอยากเป็นกอลัมน์จริงๆเขาบอกเขาบอกว่าเขาวางแผนอันนี้ไว้นานแล้ว
เออ
ผมก็อ่ะกอลัมน์กอลัมน์ก็กอลัมน์ผมอยากดูเหมือนกัน ใช่ก็ได้เจอ
แล้วพอเห็นแล้วเซอร์ไพรส์เลยไหมพอเห็น
พอเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะไปสุดขนาดนั้น
เออไม่ได้คิดว่าขนาดนั้น
มีทาฟันด้วยนะ
เออ
ฟันแบบฟันดำด้วย <laughs> ใช่เซอร์ไพรส์ครับ แล้วก็มีตำนานมากมายที่เกิดขึ้น อย่างเช่น เอาวิกของซิซี่มาใส่ อ่า
อ่า
นั่นเราก็แปลงกายเป็นผู้หญิงสักชั่วขณะหนึ่ง ก็แปลกใหม่ดีครับ
สนุกสนุกขนาดไหนคะสำหรับทริปนี้
<laughs> สนุกครับสนุก
ลูกทำไมเป็นแก๊งบางระจันทำไม
อ่ะ
เพราะว่าเหมือนพี่วินนี่เขาชอบเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับยุคยุคเก่า
<laughs> ชอบยุคเก่า
ชอบชอบ period ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยพี่วินนี่เขาชอบพูดคำคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเขาเดินไปเขาเดินมาเขาชอบพูดคำโบราณอะไร
เขาจะเขาจะมีแบบคำคำประจำเขา
ไม่ต้องพูดดีกว่าอ่าใช่เขาไม่ใช่ว่า
คำประจำของเขา
ใช่ก็เวลาก็เลยเออทำไมไม่เอาบางระจันมาเลยเพราะว่าเขาชอบคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาแต่งเป็นหัวหน้าทัพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นลูกน้องของเขา
อ่า อ่า ถูกต้อง
ใช่ก็ก็เริ่มมาจากพี่วินนี่ครับ
ครับแล้วด้วยความที่บางระจันเป็นแก๊งอยู่แล้วด้วย เราก็เป็นแก๊งเหมือนกัน ก็นี่แหละครับ
ใช่
ไปเป็นแก๊งเลยครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยรอย รอย tattoo ออกหรือยัง
ไหน
ออกออกแล้วออกแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วออกแล้วออกแล้วไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ไม่มีไม่มีขัดขัดแล้วขัดเรียบร้อยใช้สกอตไบรท์ขัดเลยนะครับ
ไม่ที่จริงอ่ะผมอาบแป๊บเดียวอ่ะผมถูแป๊บเดียวออกเลยนะ
คุณใช้อะไรถู
ผมใช้น้ำน้ำเปล่าๆถูว่าน้ำร้อนอ่ะ
น้ำร้อนเลยเหรอ
ใช่แล้วไม่ใช่น้ำอุ่นในฝักบัว
จริงเหรอ
จริงคุณไม่อาบน้ำหรือเปล่าเอาจริง
ผม
ขนาดกางเกงคุณยังใส่มาสามวัน
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ต้องแถลงไขก่อน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อยากจะให้เห็นอ่ะอยากให้ insert ภาพมากเลยกางเกงคุณอ่ะ
มีภาพอยู่แล้วแหละบอกเลยเต็มทวิตเตอร์เลย
คุณกางเกงคุณจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นกางเกงยีนขาสั้นใช่ป่ะ
เป็นกางเกงยีนขาสั้น
แล้วคุณก็จะผูกอะไรไว้ข้างหลังไม่รู้เหมือนกันอะคุณผูกอะไรไว้
อ่ะ มัน ด้วยความที่กางเกงเนี่ยมันหลวม
เออ
จริงๆตอนแรกผมเตรียมเข็มขัดไปแล้วแต่ว่าเข็มขัดเนี่ยตอนปาร์ตี้เนี่ยผมเหยียบไปพัง
อ๋อ
ไอ้ตรงหัวมันอ่ะมันล็อกไม่ได้แล้ว
ก็เลยดี ไอ วาย เพราะว่า
ผมก็เลย ดี ไอ วายเอาสายชาร์จมา
เวลาเสียบได้เลยผมเห็นอ่ะมันเสียบได้เลยฮะ
อะไรเสียบได้เลย
มันเสียบแบบเข้าเข้ากระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาแล้วก็เสียบเข้าชาร์จได้เลย
อ่ะอันนั้นผมไม่ได้คิดถึงไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าผมแค่แบบเอามา
อ้าว
ดี ไอ วาย ก่อนเพราะว่าตอนนั้นกางเกงจะหลุดก็เลยเอาสายชาร์จมาผูกไว้ข้างหลังเป็นเข็มขัดแทน
ตกลงคุณได้อาบน้ำไหมเอาเอาดีๆเออ
ผมตกลงผมได้อาบน้ำคุณจะบ้าเหรอผม ผมอาบน้ำทุกวันแต่ว่าผมแค่จริงๆผมเตรียมกางเกงไปสองตัวด้วยแต่ว่ากางเกงอีกตัวนึงอ่ะมันเลอะน้ำที่เอ่อผมไปว่ายน้ำมาแล้วผมแบบเอามาวางไว้แล้วมันไปทับกางเกงตัวนั้นแล้วกางเกงตัวนั้นเป็นสีขาว
โอเค ได้เดี๋ยวผมซื้อกางเกงบอดี้โกลบให้
เอ้ย
ดีป่ะ สุดยอดนี่เลยขายของด้วย
ใช่แต่แน่นอนว่าผมอาบน้ำนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยว่างๆแล้วกลับมาจาก outing แล้วผมขัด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 ด้วยสกอตไบรท์ออกละ
สกอตไบรท์เลยเหรอ
ใช่สกอตไบรท์สกอตไบรท์
โอเคโอเค
แต่ละคนคนนั้นน้ำร้อนคนนั้นสกอตไฟ
เนี่ยแดงเลยเนี่ยแดงมันไม่รู้อะแต่ว่าผมขัดด้วยสกอตไบรท์เพราะว่าสบู่ธรรมดาไม่ออก
ได้เดี๋ยววันหลังผมช่วยขัดให้โอเค
เอออะไรฮะ
เดี๋ยวมันจะได้ออกไง
อะไร
คุณจะได้ไม่เจ็บไงผมสงสารคุณ
อ๋อเหรอ
<laughs>
<laughs> แต่ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยนะว่ารอยสักของวินนี่ที่เป็นไก่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะเอาออกยังไง
ใช่จริงๆเขาจะถูยังไงผมว่า
เออ อาจจะถูไม่ถึงนะแต่ว่าอาจจะมีสตางค์ช่วยอยู่แล้ว
ได้
เอ้ยบ้าจริงนะเออนั่นแหละ
โอเคเอาเมื่อกี้เขาถามคำถามคืออะไรนะพี่
แต่กับที่กลับไป meeting ที่กัมพูชา
มิติ
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่คงงงเนาะเมื่อกี้เราพูดยาวไป
meeting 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 กัมพูชาแฟนๆน่ารักมากๆแฟนๆกัมพูชาน่ารักมากครับให้การตอบรับเขาเรียกว่าอะไรมารอที่สนามบินกันเยอะ
กลับมานิดนึงเออ
อืม
มากครับอบอุ่นมากเหมือน แฟนๆกัมพูชาที่เขาผมว่าเขาเก่งมากเขาพูดทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งภาษาไทยได้
ภาษาไทยพูดภาษาไทยชัดมาก
และภาษากัมพูชาใช่ครับที่ผมยังอึ้งตรงนี้อยู่เลยครับใช่
อืมใช่ใช่ มีมีมีเป็นเอ่อโปรเจกต์ครับโปรเจกต์ข้างหลังแบบเอ่อฉายบนจอใช่แล้วก็มีเขียนซับไตเติลมาแล้วคือพวกผมเนี่ยแบบเหมือนเหมือนจออยู่ตรงเนี้ยแล้วจอมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วพวกผมก็ยืนอยู่ใกล้จอมากซับไตเติลก็ใหญ่
มี
ผมก็เลยต้องอ่านแบบ
อ่านไม่ อ่านไม่พอ
อ่านอ่านแบบไล่เรียงตาม
เจมเจมเจมว่าแฟนคลับเขางงว่าทำไมเราพูดเยอะอะไรขนาดนี้เขาถามประโยคเดียว
<laughs> ไม่เราเล่าเรื่องไงเราเราไม่ได้เจอเราไม่
เราพูดเก่งเราเราไม่ได้อ๋อเราไม่ได้พูดแบบนี้นาน
เราไม่ได้พูดอย่างนี้นาน
เออเราเก็บกด
เก็บกดใช่เก็บกดมาจาก
โอเคเราก็เลย
outing นั่นแหละ
ครับขอขออนุญาต
อ่ะ
ความความรู้สึกนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่ได้เห็นโปรเจกต์ที่มันแฟนทำให้
พูดนะครับ
ดีใจครับดีใจไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยครับใช่ก็ไม่ได้มีแค่แฟนๆกัมพูชาด้วยที่ที่ไปที่นั่นมีแบบแฟนจีนญี่ปุ่นเอ่อเกาหลีอเมริกาก็มา
ก็คือไปกัมพูชาเพื่อจะมาเจอเรา
อินโดฟิลิปปินส์กัมพูชาใช่มีแฟนบางคนแฟนจากไทยก็มา
เสื้อสเดย์ผมผมจะเสื้อสเดย์
ซัวสเดย์เหรอ เออจุ๊บคเนียอะไรนะ
อ่าจุ๊บคะแนนชับชับนี่
เออแล้ว I love
บองสลางโอน
นี่เอ้ย
เก่งอ่ะผมเก่งมากเลยอ่ะจริงๆอ่ะ
โหแป๊บนึงนะ ทำไมถึงตอนนั้นอะจำไม่ได้แต่ตอนนี้เราจำได้
ผมเก่งผมเก่งปะผมเก่งปะเก่งผมเก่ง
เออชมตัวเองซะแล้วปล่อยเขาไป
<laughs>
ครับ
แฟนมีต
ครับบองสลางโอนได้ครับ จะมีมีแน่นอนครับ มีไปญี่ปุ่น เอ้ย
มีบอกแล้วเขาบอกแล้ว
โอเคบอกละ <laughs> เก่งกว่าโดนโดน
แล้วก็อีกอื่นอีกเนาะ
มีไปที่ญี่ปุ่นมี
เกาหลี เกาหลี เกาหลีเนี่ยชอบกินปิ้งย่าง
แป๊บนึงนะเขายังไม่ได้บอก
เกาหลีเนี่ยชอบกินปิ้งย่างเฉยๆ <laughs> ตายแล้วกู
เอาก็เรียกว่าอีกมีอีกหลายประเทศละกันเนาะ
ใช่มีอีกหลายประเทศให้เราติดตามครับ
ใช่ใช่
ล่าสุดมันเหมือนแบบมีดราม่านิดนึงคือเหมือนแบบแฟนคลับแบบตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สนามบินที่
อ๋อ
ที่รถ
แบบ ที่ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับอ่า
แบบว่าเขาบอกว่าแบบเราแบบไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวของพวกเราเลย
อ่าก็เอาจริงๆผมเออเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจแหละว่าเอออยากมาหาอยากมา support อยากมาแบบอยากมาเห็นแล้วอยากมาเจอเราเพราะว่าก็ไม่ได้เจอกันแบบแบบที่กัมพูชานี่บางบางคนก็ไม่ได้เจอง่ายๆเพราะว่าเอออยู่ที่กัมพูชาเราอยู่ไทยเนาะก็เข้าใจแหละว่าเออบางคนก็อยากจะเจออะไรอย่างงี้แต่ว่าด้วยความที่วันนั้นพวกเราเหนื่อยด้วยแหละแล้วผมก็หลับแบบอ่ะเดินล่องลอยไม่รู้ตัวอืม
ใช่ก็ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณที่ที่ชอบที่ชอบและติดตามครับก็ให้พื้นที่กันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณที่มาแบบมาคอยติดตามอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่แค่เรื่องแบบความเป็นส่วนตัวของพวกเราแต่เรื่องความปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าเวลาแบบนั่งรถตู้อะไรเงี้ยเวลาคนตามไปเดี๋ยวมันเหยียบเท้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเวลาคนมามุงเยอะๆอะไรเงี้ยเขาจะล้มทับกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ
อืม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  รถเยอะ อืม
จริงๆมีเยอะไหมคะอะไรแบบคนที่ไปตามเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าแค่บางส่วน
เยอะ ก็
ก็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 มีบ้างครับมีบ้าง
เรามีวิธีเตือนแฟนๆยังไงบ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยุ้ยเขาก็จะ
พี่ยุ้ยจะช่วย
พี่ยุ้ยเขาก็จะคอ
ทางค่ายทางค่าย
<laughs> เราโยนพี่ยุ้ยแล้วเหรอ
ยคอยคอยจัดการไม่ใช่คอยคอยช่วยจัดการอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้พอเราเพิ่งเป็นหน้าใหม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องว่าเออเราต้องทำตัวยังไงเราต้องปฏิบัติอะไรไงต่อแฟนคลับที่มาเดินตามพวกเรา
อ่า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 ใช่ อืม
แต่ว่าผมผมรู้สึกดีใจนะเออดีใจแต่ว่าใช่
แต่ห่วงความความปลอดภัยของเขา
ใช่ห่วงห่วงครับ
ก็มาเจอกันในงานอีเวนต์อย่างนี้ดีกว่า
เจอกันในงานดีกว่าใช่
ใช่ก็มาเจอกันในงานนี้ดีกว่าครับใช่เราจะได้แบบบ๊ายบายทุกคนอย่างเต็มภาคภูมินี่ไงนี่ไงน่ารัก
เต็ม เต็มภาคภูมิเลยเหรอ
ต้องสรักออน
แป๊บนึงที่นี่ที่ไทย
อ๋อใช่เหรอ
สวัสดีครับพูด
ขอภาษาไทยลูก
เผื่อมีแฟนคลับกัมพูชาดูอยู่ไง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
แฟนๆบอกยกให้เป็นแบบห้างแตกไปแล้วจิ๋ว
ของเขา
อ๋อห้างแตกครับเป็นไง
เออ ห้างแตก
ไปทุกที่ห้างแตกทุกที่เขาบอก
เป้งเลยไหม
จริงเหรอ อะไรนะ
เป้งเลยไหม
เป้งนี่คืออะไรเสียงห้างแตก
แตกใช่
โอ้แย่แล้วถ้าห้างแตกเป็นเป้งนี่กลัวเหมือนกันนะ
<laughs>
เออ ทำไมมันเปราะบางเช่นนี้แต่แต่เออห้างไม่แตกหรอครับแตกไหม
แตกอยู่นะ
แตกเหรอ
ในโมดิชั่น
แต่คนมาดูเยอะก็ดีใจครับใช่คนคนมาให้กำลังใจคนมา support คนมาดูเราร้องเพลงมาดูเราพูดแบบไม่มีสาระแบบนี้ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับที่ทนกับพวกเรามาได้นานขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันหล่นโทษทีครับ
อ๋อโอเค
โอเคครับ โอเค
โอเค
โอเค very good
น่าจะพอสมควรแล้ว
สองคนมองกล้องพี่
สรุปอะไรครับ นอนกับใครคืออะไรครับ
อืม
อ๋อนอนนอนกับคนอื่นไปทั่วครับ
นอนไปทั่วเออนอนไปทั่วเลยเหรอ
ใช่เราเรามีหลายห้องนอน
อ่า
สองคนมอง
เรา
สองคนมองกล้องพี่หน่อย